สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาให้แฟนเราเนี่ยแต่งหน้าให้ อุปกรณ์ก็คือมีให้พร้อม แต่ก็คือจะไม่บอกนะคะว่า ตัวไหนคือ ใช้ยังไงอะไรบ้าง มีแค่นี้ให้แฟน มาดูกันว่าแฟนจะแต่งได้ไหม ไปดูกันค่ะ
อืม อ่าทำอะไร
แต่งหน้าให้หน่อย
ไม่
แต่งหน้าให้หนูหน่อย
ไม่แต่งให้เหรอ
เอ้า
นะ
เอ้า
ไม่ อืมใครอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่บอกนะว่าตัวไหนใช้ยังไงบ้าง
เอ้ยต้องบอกต้องบอกสิคะเขาไม่เป็นอันนี้คืออะไร
ไอ้หนูเพิ่งซื้อมาของใหม่วันนี้
อันนี้ของใหม่ คืออะไรไม่รู้อะ
ได้จะเป็นยังไงเนี่ย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะที่ตบเหรอ
ที่ตบ
เอาไว้ตบหน้า
แล้วตบหน้า
คืออะไรอ่ะ
ทิลึทิลึ ทิลึทิลึ
เห็นปะ มันคืออะไร
โอเค
เปิดไม่ออก
อ๋อนี่ไง
อ๋อ อันนี้ของใหม่เหรอ
ของเก่า
เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย เปิดมาไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่ะลองตบว่ามันมีสีไหม
ไม่มีไหนสีอ่ะ
ไม่ยิ้มไม่
<laughs> อ๋อ อ๋อมันเปิดได้ โอ้ ไม่บอก อ๋อโอเคตบตบ หมดแล้วมั้งเนี่ยตบไม่ออกอ่ะ
ออกแล้วมันติดแล้วน่ะ หมดตลับแล้ว เป็นคราบแน่แบบเนี้ย
อะไร ไม่ถนัด
อืม ปั่นไส้อะไรไปเนี่ย
มันไม่ออก
หรือว่าได้แค่นั้นแหละ
เนี่ยแปะมันไม่ออกดูดิเห็นปะออกน้อยจะตาย
หมดแล้วซื้อให้ใหม่เลย
ฮะเอาตังค์มาสิ
อ้าว
อ้าว ดูดิเหมือนเดิมเลยเห็นปะ
พอยัง
พอ
เนียน
พอ อืม
ช่างแต่งหน้า
<laughs>
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วอ่ะ โอเค
นี่นะคะ
อันนี้แล้วนี่คืออะไรอะพร
พอ
พรนี่คืออะไร
แป้ง
เอ้ามันต่างตรงนี้ตรงไหน
อันนี้มัน cushion เอาไว้ลงเหมือนแบบเป็นแบบปกปิดส่วนตัวนี้จะช่วยคุมความมันผิวผ่องโปร่งแสง
เหรอ เยอะเนาะ
ไม่เยอะ โอ้ยตายแล้วขนตาหลุดหมดแล้วพี่ตา
อืมอืมอืม อืม โอเคเต็มต้องทาคอด้วยปะ ไม่ต้องหรอกมั้ง ปล่อยคอลอยอย่างนั้นแหละ อันนี้ลิปเหรอ นี่ของใหม่ อะไรก็ไม่รู้
ชัวร์ผิดด้านเธอผิดด้าน
อ้าว ผิดด้านเหรออ๋อนี่
<laughs>
<laughs> อะไรก็ไม่รู้ดูสิเห็นไหม
เออ นิ้วก็ได้ไม่มีนะ ตาต่ำมาก
อ้าวมันต้องทาตรงไหนอะ
<laughs> ไม่บอก
เนี่ยทำให้แบบว่า แก้มมีสีอ่ะ โอ้ยอันนี้มันเลอะไปแล้วอ่ะ
<laughs>
เออ ประมาณนี้นะ
มีสียังอ่ะ
มี
ใช้นิ้วไหม
ไม่
ขนาด
นี่ต้องทำอย่างนี้ด้วย
อืม
ต่อไปอันนี้ลิฟต์เขาซื้อให้เขาจำได้
<laughs>
นี่คืออะไรอ่ะ แปะตาแน่เลย นี่แปะตา
แปะตา <laughs> แปะอย่างนี้เลย
เพราะว่านี่มันเขียนว่า eye shadow
เออเก่ง
นะ เออ้
โอ กลับบ้านเป็นงิ้วแน่เลย
อุ้ย
<laughs>
เออ เออ ทางนี้ด้วยนี้ด้วย
สนุกแหละ <laughs> ทำไมต้องใช้นิ้วก้อยด้วยอะนิ้วอื่นไม่ถนัดเหรอ
มันเล็กไงมันเล็กสุดแล้วมันพอดีกับตา
<laughs>
ใช้ไปแล้วสามสี่อย่าง
นี่นะคะ โอ้สวยนะเนี่ยมีบับเลยอ่ะ
นะ
<laughs>
ที่เหลือคืออะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ๋ออะไรเนอร์เหรอ อ๋อไม่ใช่
ให้เขาบอกไหม
คืออะไร
มันคือที่ทาตาเหมือนกัน
ไม่ใช่อันนั้นใช่ละ นี่คืออะไรลิป
นี่
ไม่เอา นี่คืออะไร
อ่ะเปิดดิ
คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร อะไรเนี่ยเหรอ
ไม่บอก
ทาปากเลยดีกว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ <laughs> อายไลเนอร์มันคืออายไลเนอร์เอาเขียนอายไลเนอร์ให้เขา
<laughs> โอเคอะไรเนี่ย
แบบดินสอเปิดเอานิดเดียวโว้ยเดี๋ยวมันหัก
อ๋อโอ้โอ้โอ้
โอเคแค่นี้
นี่คือลิปเหรอ เขียนยังไง เออ เบียวมาก สวยเขาบอกเลย
ไหนไหน โอ้ แล้วทำไมต้องลบด้วย
ไม่ได้ลบมันเป็นสไตล์ คือ
โอ้ก็รู้แล้วเขียนซะแบบ
นี่
ไหนโอ้
ไง
หางตาเฉียวมากอย่างกับหางเรือ เชิดจัง
เฉียบคมอ้าวสวยสวยจ้า
มันมีอีกฝั่งหนึ่ง เออมีฝั่งหนึ่ง ว้าว
โอ้ ไปเลย
ต้องเช็ดด้วยอ่ะ
ต้องเช็ดต้องเช็ด
ทำไมต้องเช็ดด้วยอ่ะ
ต้องเช็ดด้วย นี่ไง วิ่ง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 
เออ เออโฟกัสวิ่ง
วิ่ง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 ปะล่ะ
วิ่ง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 เล
วิ่ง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 เลย
ย
ต่อไปไหนดีนี่ลิปสติกที่เขาซื้อให้
มีนี่ลิปสติกมีทั้งหมด
ของ ปารีส นะ
ต้องอีกสีไหมมันไม่ชัดหรอก
อีกสีเหรอนี่ก็ได้
อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่อะ
แน่นอนเออ
เออ โอ้สวยมาก
อ่านว่าอะไร
อ่านนี้ลองอ่าน
พัม <laughs>
ถูกอ่านว่าพัมแต่ชื่อแบรนด์ไม่ใช่ ก็คือไม่มีการเกลี่ยใดๆเลยก็คือแปะมันเป็นการอยู่ตรงกลางอะ
อ้าวก็หนูไม่มา อย่างเงี้ย นี่ไง
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อันนี้ finish look แล้วเหรอ
ใช่
อันนี้ให้เพื่อนดู
ลุกอะไรก็ไม่รู้ ลุกอะไรก็ไม่รู้อะลุกนั่งก็ไม่
อืม
แล้วมีที่ปัดแก้มป่ะมันต้องลิปสติกปัดแก้มได้ดิใช่ป่ะ
เออปัดแก้มไปแล้วนี่ ตัวเนี้ย
ใช่เหรอ
หรือปัดอีกก็ได้อะ
นี่ลิปสติกปัดแก้ม
มันจะหมดแล้วอันเนี้ย
เขาเห็นคนอื่นทำกัน ใช่ป่ะ
เห็นใครทำมา
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
แต่คิดว่าน่าจะปัดได้ ทำไมสีมันไม่ออก ให้มันแบบว่าชมพูชมพู นี่
แต่งสวยเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอน แน่นอน
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย